มา ขออนุญาตครับ เดี๋ยวจบตรงนี้ก่อนอุ้ยแล้ววายมาจังหวะนี้โอ้โหชมพู่ ชมพู่ต้องเข้าชมพู่ต้องเข้าสวยเลยโอ้โห2,400ครับดอกนี้ scatter มาอีกแล้ว มาอีกแล้วเอาเปล่าเบิ้ลเลย ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับที่รับชมคลิปนี้ครับวันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะแม่ปันแตกครับกับเกมสล็อตของค่าย PG นะวันนี้มาในเกมตลาดน้ำครับโอ้โหเกมเก่าหน่อยนะแต่ว่าเฟี้ยวแน่นอนครับเกมนี้เป็นธีมแบบไทยด้วยนะจะบอกให้มีธงไทยมีอะไรแบบไทยๆเลยเฟี้ยวๆเลยเปิดไปไม้ละ30ครับ มากดไปเลยครับทุน300เท่านั้นนะ ทุน300ไม้ละ30ไปดูกันว่าจะแตกหรือเปล่าครับแล้ว scatter เหมือนจะเข้าเลยมาถึงอะใช่ปะ เข้ากี่ตัว3 4เอ้ามาถึงก็เข้าเลยโอ้โหเอาจัดครับมา รู้เรื่องงานเนี้ย เดี๋ยวรู้เลยอ่ะ ของฟรีมาถึงก็โดนเลยครับ โบ๊ะบะซัมเบ้ แล้วยังไง8ไม้ ยังเงียบอยู่7ไม้ ก็ยังเงียบอยู่6แล้วปลาหมึกมาครับโอ้โห มีวายมานะสวยวาย2ตัวครับนั่นแหละมา นั่นแหละ นั่นแหละ540นะอู้เยอะอยู่นะทำเป็นเล่นไปครับ756ครับ ไม่แย่ครับเหลืออีก5ไม้นะ เอาไงครับเอาไง ยังไงก็ได้ครับของฟรีนะ แต่เดี๋ยวจบนี่เพิ่มไม้แน่นอนครับโอ้โหมาถึงก็กำไรอย่างนี้เลยนะ กำไรสวยๆแบบนี้เลยครับเพิ่มไม้ไปเลยจัดไปครับ มารัวๆเหมือนกันนะ โอ้โห2,000ครับไม่แย่เลยนะ โอเคเลยอ่ะ ตอนแรกนึกว่าจะแบบน้อยอ่ะ ถ้ามาอย่างนี้นะยิ้มเลย 2,800ครับ มา ขออนุญาตครับ เดี๋ยวจบตรงนี้ก่อนอุ้ยแล้ววายมาจังหวะนี้โอ้โหชมพู่ ชมพู่ต้องเข้าชมพู่ต้องเข้าสวยเลยโอ้โห2,400ครับดอกนี้ scatter มาอีกแล้ว มาอีกแล้วเอาเปล่าเบิ้ลเลย เบิ้ลไปโอ้โหยังครับยัง โอ้โหน่าเสียดายครับ ไม่งั้นละมึงหวานเจี๊ยบ วันละ100ก็ไหวสำหรับน้านะว่าไหว แล้วถ้าเข้า free spin นะบอกเลยรู้เรื่องครับไม้ละ100เนี่ย ปลาหมึก โอ้โหสวยๆปลาหมึก2,400ครับโอ้โหดอกนี้แล้ววายต่อนะ โอ้โห โอ้โห combo combo คอมจ่อยครับโอ้โหดอกนี้ หงายท้องอ่ะ6,700ครับ โหดจัด โหดจัดเลยแล้ว scatter ขาดตัวเดียวนะ เอาเว้ย มาหน่อย มาหน่อยโอ้โหไม่มาครับ พออยากให้มาไม่มานะ เอาจริงเป็นแบบ จังหวะแบบเนี้ยถอนได้แล้วนะ300แตกหมื่นเนี่ยเยอะแล้วนะ เอาจริงๆครับไม่แย่เลยครับ มา คอมโบคอมจ่อยคอมโบคอมจ่อย แล้ววายยังอยู่ครับวายยังอยู่โอ้โหสวยๆ 3,200 ครับ โอ้โหมาต่อครับจังหวะนี้ โอ้โหเอาเรื่องจัดครับ 5,000 ครับดอกนี้ บอกเลยครับหวานเจี๊ยบ ขอสัก 20,000 แล้วกันเราตั้งเป้าไว้แล้วนะ 20,000 ถ้าถึงก็เตรียมตัวถอน ประมาณนี้ครับ วันนี้มาไวว่ะ ของไวว่ะ ยิ่งทุนเยอะก็ยิ่งแบบ ยิ่งเพิ่มไม้อะเนาะมันเสี่ยงเยอะแต่มันก็มีโอกาสได้สูงครับ ปึ๊บโอเคสวยชมพู่ ชมพู่ชมพู่ต้องเข้าแล้วจังหวะนี้ 6,800 ไปครับโอ้โห รู้เรื่องครับ 23,000 ครับ รู้เรื่องขนมเบื้องครับ โอ้โหเราพอดีกว่ามาขออีกไม้หนึ่งไม้นี้แหละ ไม้นี้แหละปิดเราเลย ทั้งกระดานนะดู แล้วปลาหมึกมารอแล้วปลาหมึกมารอแล้วปลาหมึกมารอครับ แล้ววายทั้งกระดานยังอยู่นะ โอ้โหเอาเรื่องจัดครับ 30,000 ครับ นานๆน่าจะแตกทีนะ 30,000 อ่ะ โอ้โหมาแบบงงๆครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากลองเล่นนะครับเกมตลาดน้ำครับของค่าย PG นะลองดูลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับวันนี้นะไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ